ถ่ายย้อนแสง ย้อนแสงบ่ได้ บ่เห็นหุ่ง เอากล้องใหญ่ผัว ย้อนแสง ใช่เลย บ่เห็นหุ่งเด้ เห็นเลย กล้องน้อย กล้องน้อยก็ได้ ชัดเจนที่นั่นเลย โอเค เห็นเนี่ย แสงมันเป็นนั่น <laughs>
ได้ปลาจันคัก
นี่ ใช้โลดติ่งๆ มันนี่ก็ได้ เขาเครื่องเขาก็หย่ำบดทั้งขี้ดินขี้ดอนแล้ว
บ่ได้ขี้ดินไปทางใด
มันก็สิแยกออกคือแยกทองนี่แหละ
เออ นั่นน่ะเนาะ
เออ เขาลงหมู่มันก็บดเนาะ บดหย่ำมุนอีปุ้ยเลย
มันก็แยกออกคือกันเนาะ
มันก็สิมีเครื่องกั้นเครื่องกรองมันแหละวะ แล้วเห็นอะไรมันสิเป็นแป้ง มันก็จะเข้าลงอบ อบให้มันแห้งแล้วก็
เงือดบ่ว่าขี้ดินน่ะนะ มันแยก
แยกออกคือทองนั่นแหละ
แยกทองนั่นแหละเนาะ เออ
ทองคำกับเขาเอาขี้ดินไปบดไปหย่ำให้มันมุ่นแล้วก็เป็นน้ำเป็นขี้ตม ธาตุแร่มันก็ลงพื้นแล้วบาดนี้
ขี้ดินก็ออกบาดนี้เนาะ
ใส่เคมีนี่ดึงไป แยกธาตุ แยกขี้ดินขี้ดอนออกต่างหาก นั่นแหละพี่น้อง ว่ามัน ชาวเกษตรกรเนาะ ชาวไร่ชาวสวน ทหารตำรวจวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุด <laughs> บ่หยุดวันเสาร์ บ่ได้เสาร์วันอาทิตย์คือเพิ่นว่าเลยติ
เออ ให้วันเสาร์วันอาทิตย์
กรรมกรแบกหามสามล้อเห็นบ่ บ่ได้หยุด มื้อใดก็หาเงินนั่นแหละ ทหารตำรวจก็แค่แน่ แต่บางคนบ่มีเวียกก็นอนอยู่เฮือนวะ สบายไปแนวนี้ ชาวไร่ชาวนาก็บ่ได้หยุดแหละ
โอ้ ตัวโหใหญ่ตัวนี้ โอ้ ใหญ่บ่แล้วตัวนี้
บาดนี้ โอ้ กิโลพอละบาด โอ้ นี่ว่าครึ่งเลยน่ะเนาะ ว่าหลายเติบอยู่
กับตองงานกองนั่นเด้
เออ กองนั่นอีก ก็ได้คนซะอีกหลายเติบอยู่มา เยี่ยม ปึ๊บ หืม ฮะ ไปเมื่อแล้วบ่ เมื่อแล้วกล้วยไม้นะ <laughs> หัวใหญ่หัวขาวตัวนี้นะ หาให้เต็มเลยติ โน่ ตกหัวใหญ่ๆ อยู่เทิง เก็บมันขึ้นรถตอนทุกคน บ่ทันตกซ้ำ มื้อวานน่ะฝนตกแฮง ตกทางผาขะเหยาะ ไปแล้วเต็มคันรถ ไปหม่องเพิ่นรับซื้อเพิ่นแหละ ใส่รถอีแต๊ก ใส่รถอีตอก เพิ่นอัดเต็มที่เลย อัดหลายกะย้านความเซฟตี้เนาะ บ่คือรถมีแหนบ ใส่รถอีตอกไป ไปขายมันพี่น้องเอ้ย พ่อกับลูกไปแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายจั่งเก็บขึ้นรถต่อ ยังกองอยู่ นี่